สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำผลิตภัณฑ์ปุ๋ยนะฮะอธิบายเรื่องปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยก็จะมีหลายชนิดเลยฮะเป็นปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำปุ๋ยต่างๆเนาะส่วนตัวนี้เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ ปุ๋ยเกล็ดวิธีใช้ก็คือละลายกับน้ำก่อนนะครับ ละลายกับน้ำแล้วก็สามารถ ฉีดทางใบได้เลยนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ย ยูเรียปุ๋ยอย่างอื่นที่เป็น 15 15 16 16ไอ้พวกนั้นไม่สามารถถูกต้องใบได้นะครับ ใบมันจะไหม้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นปุ๋ยเกล็ดที่ฉีดทางใบโดยเฉพาะนะใช้ละลายน้ำแล้วก็ฉีดทางใบนะ ใช้ประมาณ 50 กรัมถึง 70 กรัม ถ้าเป็นไม้ยืนต้นก็ใช้ 70 กรัมนะครับ 50 กรัมนะครับผม ถุงนี้ก็จะมี1,000 มิลลิกรัมก็คือ 1 กิโลนะครับ ยี่ห้อเวสโก้นะฮะ มีอัตราส่วนผสมนะฮะ ไนโตรเจน 30 นะฮะ ฟอสฟอรัส 20 แล้วก็โพแทสเซียม 10 แล้วก็บวก TE นะฮะ บวก TE ก็คือธาตุรองธาตุเสริมเรียบร้อยนะ จะมี เหล็ก มีทองแดง มีแมงกานีสแล้วก็มีสังกะสี แล้วก็โบรอนนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นปุ๋ยที่ละลายน้ำแล้วใช้ทั้งใบทั้งต้นทั้งดอกได้เลยนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนก็อย่าลืมนะครับ ใช้ คู่กับสารจับใบตัวนี้นะฮะ ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดไทยนะครับ ตอนนี้เรา บางเจ้าขายลิตรละ400 500 บางเจ้าลิตรละเป็นพันนะครับ Non Ionic Surfactant นะฮะสามารถเขียนภาษาอังกฤษได้เลยนะ NON นะฮะ Non Ionic Surfactant นะครับผมเป็นสารจับใบที่ เข้าแม้กระทั่งใบบอน ใบกล้วย ใบเผือกจะซึมวุบเข้าไปเลยที่เขาเห็นในคลิปต่างๆ ใน Facebook ใน YouTube เจ้าอื่นขายราคาเท่าไหร่เราไม่พูดนะครับ ผมแนะนำมาให้ตรงนี้คือถูกที่สุดในท้องตลาดแล้วครับ แล้วก็ปรับสภาพดินอยากให้ดินมันร่วนซุย อยากให้รากมันเดินกระจุยรากเดินกระจายนะ ดินร่วนร่วนซุยซุย ย่อยธาตุอาหารคายประจุดีที่สุดก็คือดินดีนะครับ ตัวนี้ก็รู้สึก ในประเทศไทยก็จะดังสุดแล้วนะครับผมขอบคุณครับ